รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่ 3 กับผมปรมีแสวงรุตนะครับช่วงเวลาที่คุณผู้ชมจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนของท่านเองนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเราอยู่กับผลงานของสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครือข่ายของคลินิกเทคโนโลยีของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับในวันนี้นะครับเรายังคงอยู่กับผลงานของสถาบันนี้อยู่ครับแต่ว่าเป็นเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนในเชิงพาณิชย์ครับปลาการ์ตูนนั้นถือว่าเป็นปลาสวยงามที่หลายคนนั้นนิยมเลี้ยงแต่ถ้าจะเพาะเลี้ยงในเชิงพาณิชย์จะต้องทำยังไงกันบ้างติดตามกันได้ในช่วง Science Hit ครับ
ช่วง สายฮิต ปลาการ์ตูนเป็นชื่อเรียกของปลากลุ่มสวยงามที่มีสีสันและลวดลายสวยงาม มีลักษณะการว่ายแตกต่างจากปลาชนิดอื่น โดยจะโยกตัวส่ายไปมา ในธรรมชาติ ปลาการ์ตูนจะอาศัยอยู่ร่วมกับดอกไม้ทะเล ในประเทศไทยพบทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพาบางแสน ได้เริ่มศึกษาวิจัยเกี่ยวกับปลาการ์ตูนครั้งแรกเมื่อปี 2534 โดยนำพ่อแม่พันธุ์มาจากธรรมชาติ และเริ่มวิจัยด้วยพันธุ์ปลาการ์ตูนส้มขาว และปลาการ์ตูนอานม้า หลังจากนั้นเมื่อตลาดมีความต้องการจึงศึกษาพันธุ์อื่นมากขึ้น การศึกษาวิจัยเริ่มขึ้นภายในสถาบัน ด้วยการเซตระบบการเพาะเลี้ยงเป็นระบบปิด เลี้ยงภายในตู้กระจก ทดลองการเพาะเลี้ยงโดยไม่ใช้ดอกไม้ทะเล โดยศึกษาตั้งแต่การเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ การดูแลพ่อแม่พันธุ์ การวางไข่ การย้ายไข่ การอนุบาลลูกปลาวัยอ่อน การให้อาหาร จนกระทั่งได้ขนาดตามที่ตลาดต้องการ หลังจากพัฒนาฟาร์มต้นแบบในเชิงพาณิชย์ได้สำเร็จ เป็นศูนย์เพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนแบบครบวงจร สถาบันจึงถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงให้กับผู้ที่สนใจ เพื่อนำไปประกอบอาชีพ
นี่คืองานวิจัยการเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนของมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ การเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนเชิงพาณิชย์จะมีขั้นตอนอย่างไร เราไปถามผู้รู้กันค่ะ ขนาดของพ่อแม่พันธุ์ที่เขาจะสืบพันธุ์ได้หรือวางไข่เนี่ยต้องเป็นประมาณไหนคะอายุ
ลูกปลาการ์ตูนอายุ 8 เดือนถึง 1 ปี เราสามารถจับคู่เขาขึ้นมาผสมพันธุ์ได้
แล้วเรามีขั้นตอนหรือว่าเทคนิคในการเลี้ยงยังไงบ้างคะอาจารย์พาชมนิดนึง
ได้ครับ
และอย่างส่วนนี้ที่เราเห็นนี่คืออะไรบ้างคะอาจารย์
ส่วนนี้จะเป็นระบบเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ปลาการ์ตูน
ค่ะ
ซึ่งเราได้พัฒนาเขาขึ้นมาเพื่อลดการใช้ทรัพยากรน้ำทะเลข้อดีของระบบนี้ก็คือน้ำจากการเลี้ยงทั้งหมดเนี่ยจะถูกบำบัดแล้วก็นำมาใช้ใหม่ส่วนที่สำคัญก็คือจะมีอยู่3ส่วน
ค่ะ
คือระบบแรกน้ำที่ไหลออกมาจากแท้งเลี้ยงเนี่ยจะถูกกรองตะกอนไว้ตะกอนก็ที่เกิดจากเศษอาหารปลาเศษขี้ปลาต่างๆแล้วน้ำก็จะไหลมาส่วนสู่ระบบที่2ระบบที่2นี่จะเป็นถังสาหร่ายทะเลสาหร่ายทะเลก็จะบำบัดของเสียที่เกิดจากปลาให้เราน้ำมีสภาวะเหมาะสมสำหรับปลาการ์ตูนส่วนถังสุดท้ายนั่นจะเป็นถังพักน้ำซึ่งเราเอาไว้เติมพวกสารเคมีต่างๆเช่นปูนต่างๆที่ขาดหรือเอา
ค่ะ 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 ค่ะ
น้ำใส่ฆ่าเชื้อโรคเราก็จะทำที่แท้งนั้น
อาจารย์คะมาถึงส่วนนี้นี่คือ
อันนี้คือระบบเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับ
ค่ะ
ผู้ประกอบการในระบบแต่ละระบบเนี่ยก็จะประกอบด้วยระบบบำบัดแล้วก็แท้งเลี้ยงตู้เลี้ยงซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในตู้เลี้ยงเนี่ยเราก็จะ เลี้ยงปลาคู่ละ1แท้งคู่ละ1ตู้ซึ่งภายในตู้ก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้คือไม่มีดอกไม้ทะเลแต่เราจะมีวัสดุให้เขาวางไข่หนึ่งชิ้นให้เขาวางไข่
ค่ะ แล้วพอมีแผ่นกระเบื้องพอเขาวางไข่เนี่ยอัตราการรอดของไข่ค่ะมากน้อยแค่ไหนคะ
อัตราการรอดของไข่เนี่ยก็อยู่ที่
ค่ะ
80-90% พ่อแม่พันธุ์ปลาการ์ตูนเนี่ยเราจะปล่อยให้เขาดูแลไข่จนถึงวันฟักเองเราจะไม่ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับไข่เขาเลยณช่วงที่เขาวางไข่
ค่ะ แล้วปลาการ์ตูนนี่เขาจะวางไข่ในช่วงไหนบ้างคะและลักษณะไข่ที่เราจะสังเกตว่าเนี่ยคือเขาวางแล้วเป็นยังไงเอ่ย
ก็โดยปกติแล้วเนี่ยปลาการ์ตูนเนี่ยจะวางไข่เดือนละ2ครั้งก็จะตรงกับข้างขึ้นข้างแรมของปฏิทินดังนั้นเวลาที่เขาวางไข่ส่วนใหญ่จะตายตัวบวกลบไม่เกิน1วัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถจะดูแลเขาได้เวลาที่เขาวางไข่เราก็จะเห็นพฤติกรรมการทำความสะอาด1ละ2ก็คือเมื่อเขาวางไข่ตัวเมียท่อนำไข่จะยื่นออกมาตัวเมียก็จะวางไข่ไปที่แผ่นกระเบื้อง
ค่ะ
เป็นวงกลม สักระยะเวลาหนึ่งตัวผู้ก็จะเข้าไปฉีดน้ำเชื้อ พอตัวผู้เข้าไปฉีดน้ำเชื้อเสร็จระยะเวลาหนึ่งตัวเมียก็จะวางไข่อีกรอบหนึ่ง ตัวผู้ตัวเมียก็จะทำอย่างเงี้ยสลับกันไปจนวางไข่เสร็จนะ1ครั้ง
ค่ะ
ซึ่งไข่แต่ละครั้งเนี่ยปริมาณเนี่ยก็อย่างไม่แน่ไม่นอนขึ้นอยู่กับว่าปลาตัวนั้นเป็นชนิดไหน
ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่อายุเท่าไหร่วางไข่มานานแล้วหรือยังแต่โดยปกติก็มีวางไข่ตั้งแต่300จนถึง 3-4 พันฟองก็มีแล้วแต่ชนิด
แล้วปลาการ์ตูนนี่เขาต้องใช้ระยะเวลาในการวางไข่กี่วันเราถึงจะนำแผ่นกระเบื้องไปใส่ในตู้อนุบาลคะ
คือโดยปกติแล้วโดยทั่วไปนะครับปลาการ์ตูนเกือบทุกชนิดเนี่ยจะใช้เวลาในการดูแลไข่เนี่ยสักประมาณ7วันเราก็จะมูฟไข่เนี่ยออกไปฟักยังตู้อนุบาลต่อไป
ค่ะ ค่ะ และในห้องนี้คือส่วนไหนคะอาจารย์
ห้องนี้จะเป็นห้องอนุบาลลูกปลา
ค่ะ แล้ววิธีการดูแลตู้ปลาอนุบาลล่ะคะอาจารย์
ทีนี้ในส่วนงานดูแลลูกปลาอนุบาลเนี่ยเราจะมีการทำงานทุกวันคือทุกวันเนี่ยเราจะต้องมาทำความสะอาดตู้ปลาดูตะกอนของเสียต่างๆเศษตะกอนต่างๆภายในตู้ปลามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำเพื่อให้น้ำใหม่ให้เขาเพื่อให้ลูกปลาเนี่ยมีสภาพที่สดชื่น
ค่ะ ค่ะ
มีการเติมอาหารเป็นประจำอาหารความหนาแน่นของอาหารก็ต้องเหมาะสมสำหรับเขามีความหนาแน่นที่เพียงพอสำหรับลูกปลากินในรอบวัน
แล้วลูกปลาการ์ตูนนี่กินอะไรเป็นอาหารคะ
ลูกปลาการ์ตูนเนี่ยจะกินแพลงก์ตอนสัตว์เป็นอาหารเพราะฉะนั้นในงานของเราในงานวิจัยของเราเนี่ยก็จะมีหน่วยมีงานงานหนึ่งซึ่งคอยทำอาหารพวกนี้ไว้ให้เราคอย
ค่ะ
support งานอนุบาล
แล้วเท่ากับว่าถ้าเกิดเกษตรกรที่เขาเข้ามารับถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้ไป เขาต้องมีความรู้เรื่องของการเพาะเลี้ยงอาหารด้วยไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องมีส่วนหนึ่งจะต้องมีความรู้ในส่วนของอาหารมีชีวิตพวกนี้เพราะว่าอาหารสำหรับลูกปลาเนี่ยมันเป็นพอยต์สำคัญที่สุดที่ทำให้ลูกปลาให้ฟาร์มเนี่ย มีกำไรหรือขาดทุนเพราะว่าถ้าอาหารที่ให้ลูกปลากินมีคุณค่าทางอาหารสูงมีโภชนาการสูงมีความสมบูรณ์มีคุณค่าสูง
ค่ะ
ลูกปลารอดเยอะรายได้ของฟาร์มก็จะเพิ่มขึ้น
วิธีการเพาะเลี้ยงนี้ต้องเลี้ยงยังไงมีขั้นตอนยากไหมคะ
โรติเฟอร์เนี่ยคือตัวโรติเฟอร์เนี่ยคือแพลงก์ตอนสัตว์งั้นแพลงก์ตอนสัตว์เนี่ยจะเจริญเติบโตขยายพันธุ์ก็ต้องกินแพลงก์ตอนพืช
ค่ะ ค่ะ
แพลงก์ตอนพืชก็พวกสาหร่ายขนาดเล็กอาจจะเป็นน้ำเขียวต่างๆที่เราเห็นอยู่ปกติงั้นเราก็ต้องเลี้ยงน้ำเขียวมันขึ้นมาเพื่อมาเลี้ยงโรติเฟอร์เพื่อให้โรติเฟอร์เนี่ยขยายพันธุ์เพื่อให้ได้ปริมาณเหมาะสมต่อวันของเราส่วนอาหารอีกตัวหนึ่งก็คืออาร์ทิเมีย
ค่ะ ค่ะ
อาร์ทิเมียตัวนี้จะสะดวกหน่อยเพราะว่าอาร์ทิเมียตัวนี้มันจะมีบริษัทที่ทำ green seed ไข่มาให้เราเราก็นำไข่ตรงนั้นมาเพาะในน้ำทะเลสัก
ค่ะ
24 ชั่วโมงไข่มันก็จะออกฟักออกมาเป็นตัวให้เราเราก็กรองมันจากตัวไปใช้สำหรับเลี้ยงลูกปลาได้เลย
ลูกปลาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปร่าง โดยจะมีลวดลายสีสันบนลำตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนพ่อแม่พันธุ์โดยสมบูรณ์ เมื่ออายุได้ 3-4 สัปดาห์ ลูกปลาจะลงไปอาศัยอยู่พื้นก้นตู้ ถือว่าสิ้นสุดการอนุบาล จากนั้นย้ายไปเลี้ยงในตู้ขนาดใหญ่
ในการอนุบาลลูกปลาค่ะ อาจารย์ต้องสอนเทคนิคอะไรให้กับผู้ที่เข้ามาอบรมบ้างคะ
คือในประเด็นพอยต์สำคัญในการอนุบาลลูกปลาคืออาหารปริมาณอาหารต้องเหมาะสมสำหรับลูกปลาเพราะงั้นเนี่ย
ค่ะ
เวลาผู้เข้ามาอบรมกับเราเนี่ยเราจะสอนเทคนิคในการนับอาหารของลูกปลาเนี่ยเพียงพอไหมในตู้นั้นวิธีการนับวิธีการเพาะเลี้ยงพวกนี้ขึ้นมาให้เขา
และเห็นทราบมาว่าแปรรูปมีอาหารเม็ดด้วย
พออย่างที่งานวิจัยนี้พอลูกปลาสัก1
ค่ะ
เดือนแล้วเนี่ยปลาจะเริ่มมีไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารสำเร็จรูปซึ่งเราทำขึ้นมาเองส่วนอาหารสำเร็จรูปบางชนิดอาหารสำหรับเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์เราก็จะพัฒนาอาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ดขึ้นมาเพื่อเลี้ยงสำหรับพ่อแม่พันธุ์
และอย่างเรื่องของอาหารสำเร็จรูปตรงนี้เราได้แบ่งความรู้หรือว่าให้ความรู้กับเกษตรกรที่เข้ามารับข้อมูลด้วยไหมคะ
ณเบื้องต้นเองณเบื้องต้นจากงานที่เราทำอยู่เนี่ยครับในส่วนของอาหารสำเร็จรูปเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของสูตรเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยณตอนนี้เราก็พยายามถ่ายทอดให้กับกลุ่มเกษตรกรบางกลุ่มเพราะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่เราถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงปลาให้
แล้วคุณภาพของปลาการ์ตูนที่เราจะส่งขายในตลาดค่ะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนบ้างคะ
การที่เราจะเพาะพันธุ์ปลาเพื่อขายไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในหรือภายนอกประเทศเนี่ยสิ่งที่น่าจะต้องคำนึงถึงก็คือปลาที่เราเพาะพันธุ์เนี่ยมันตรงสายพันธุ์ไหมถ้าเราสามารถทำคุณภาพของปลาที่เราเพาะได้เนี่ยเราว่าตลาดไม่น่าจะมีปัญหาโดยส่วนใหญ่ฟาร์มที่เราถ่ายทอดมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
โดยฟาร์มที่มีขนาดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขาเน้นตลาดต่างประเทศนะครับส่วนใหญ่ ส่วนฟาร์มที่มีขนาดเล็กเนี่ยตลาดส่วนใหญ่จะเป็นตลาดภายในประเทศเช่นในสวนจตุจักรซึ่งกำลังซื้อต่อเดือนเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่ากับต่างประเทศแต่ถามว่าทุกๆฟาร์มที่เราถ่ายทอดเทคโนโลยีไปให้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ย ทุกฟาร์มเนี่ยกำลังผลิตณตอนนี้ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดอย่างนั้นละกัน
และทั้งหมดที่นำเสนอไปนะคะก็เป็นวิธีการเลี้ยงปลาการ์ตูนแบบครบวงจรค่ะ
คุณผู้ชมครับปลาการ์ตูนนั้นถือว่าเป็นปลาสวยงามที่คนนิยมเลี้ยงนะครับคนส่วนใหญ่ก็มักจะเลี้ยงในบ้านเพื่อเอาไว้ดูเล่นส่วนตลาดในเชิงพาณิชย์นั้นก็มักจะเป็นตลาดส่งออกต่างประเทศซะมากกว่าครับในบ้านเราก็มีฟาร์มเพาะเลี้ยงมากมายหลายฟาร์มนะครับแต่ในช่วงหน้าเราจะไปติดตามฟาร์มเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสักครู่เดียวครับ
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับปลาการ์ตูนนั้นถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับที่สร้างรายได้ให้กับผู้เพาะเลี้ยงเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวครับการเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนในระบบฟาร์มปิดนั้นถ้าได้รับการอบรมการเพาะเลี้ยงอย่างถูกต้องก็ทำได้ไม่ยากเช่นเดียวกับเจ้าของนีโน่ฟาร์มซึ่งถือว่าเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเขาสนใจการเพาะเลี้ยงตั้งแต่เข้าอบรมครั้งแรกกับสถาบันส่วนเขาทำอย่างไรจึงประสบความสำเร็จติดตามกันได้ในช่วงนี้ครับ
ช่วงสายฮิต ปราโมท สังสุขสิริกุล เจ้าของนีโมฟาร์มชลบุรี สนใจการเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนเชิงพาณิชย์ หลังจากได้เข้าไปอบรมเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนเชิงพาณิชย์กับสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพาชลบุรี ปราโมทเป็นผู้เข้าอบรมรุ่นแรกที่หลังจากเสร็จการอบรม เขาก็เขียนแผนธุรกิจสำหรับการทำฟาร์มเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนเชิงพาณิชย์อย่างจริงจัง
ทำไมคุณประโมทถึงสนใจที่จะเลี้ยงปลาการ์ตูนคะ
ก็คือเห็นว่าปลาการ์ตูนเนี่ยนะครับเป็นปลาสวยงามที่มีความต้องการของตลาดทั้งตลาดภายในประเทศและตลาดต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้พอเราเห็นว่าเราสามารถที่จะเพาะพันธุ์ได้นะครับ ก็เลยสนใจที่จะเพาะเลี้ยงเพื่อที่จะทำเป็นธุรกิจนะครับพอดีว่าทางมหาวิทยาลัยบูรพานะครับเขามีโครงการ
ค่ะ
UBI ที่จะเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนนะฮะจะอบรม
ค่ะ
ผมก็เลยไปสมัครนะครับ พอไปสมัครเนี่ยเขาก็ รับไปแล้วก็ไปเริ่มแรกเนี่ยต้องเรียนทำแผนธุรกิจก่อนว่าเราจะต้อง ทำอย่างไรค้นคว้าหาตลาดอย่างไรนะฮะพอเราทำแผนธุรกิจจบมาเรียนเรื่องการเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับโดยตอนนั้นท่านอาจารย์วรเทพเป็นผู้ที่จะถ่ายทอด
ค่ะ
ความรู้ให้นะฮะ ก็เวลาที่ไปอบรมเนี่ยก็มีทั้งตั้งแต่เริ่ม การเลือกสถานที่ระบบ การเลี้ยงนะครับว่าจะใช้ระบบไหนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พ่อแม่พันธุ์เลี้ยงอย่างไรการเพาะพันธุ์วางไข่การฟักการอนุบาลลูกปลานะครับเมื่อโตเสร็จแล้วเรื่องการตลาดจะไปหาที่ไหนนะครับแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาทั้งหมดจากที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล
ตอนแรกเลยที่เข้าไป พอไปรับความรู้ค่ะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะที่เราคิดว่าเราจะสามารถเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูนออกขายเชิงพาณิชย์ได้
อย่างเราเห็นว่าความต้องการของตลาดมีสูงอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
พอเราเริ่มไปศึกษาเรื่องการตลาดเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาจากค้นจากอินเทอร์เน็ตนะฮะส่วนมากก็ค้นคว้าทางเว็บไซต์ต่างๆเราก็เห็นว่าความต้องการของตลาดเนี่ยยังมีสูงอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไทยเราเนี่ยก็ส่งปลาสวยงามที่เป็นปลาทะเลออกไปต่างประเทศเนี่ยปีหนึ่งเป็นหลายพันล้านนะครับก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำได้เราก็เริ่มทำเลยครับพอเราจบจากการอบรมเสร็จเนี่ยก็หาสถานที่นะครับก็มาได้ที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ ประมาณ2ไร่นะครับ ก็มาเริ่มทำกิจกรรม เพาะเลี้ยงได้เลย
สถาบันจะให้พ่อแม่พันธุ์สำหรับผู้ที่สนใจทำฟาร์มจริงจัง สอนการเซตระบบบ่อ ซึ่งสามารถเลี้ยงได้ทั้งในบ่อซีเมนต์พร้อมระบบกรองสาหร่าย และบ่อคอนกรีตระบบกรองรวม บ่อของปราโมทเป็นบ่อคอนกรีต แยกระบบบ่อชัดเจน เป็นบ่ออนุบาลลูกพันธุ์และบ่อสำหรับเพาะเลี้ยง
และจุดเริ่มต้นค่ะทางมหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยให้พ่อแม่พันธุ์ปลาการ์ตูนมากับทางคุณปราโมทด้วยไหมคะ
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ เมื่อได้รับพ่อแม่พันธุ์จากสถาบันมาเนี่ยก็มาเลี้ยงใช้เวลาประมาณ5เดือนก็ปลาเริ่มวางไข่ครับ
และพื้นที่ฟาร์มของคุณปราโมทเองตอนนี้ถือว่ามีพื้นที่กี่ไร่แล้วมีบ่อทั้งหมดกี่บ่อคะ
2ไร่นะฮะ บ่อสำหรับเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมีอยู่71บ่อ
ค่ะ ค่ะ
71บ่อเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงได้142คู่นะครับคือบ่อหนึ่งเลี้ยง2คู่นะฮะเราแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับแล้วก็มีตู้อีก54ลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตู้นี้
ตู้สำหรับเป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
54ลูกนะครับตอนนี้ในฟาร์มเนี่ยก็มีพ่อแม่พันธุ์อยู่เกือบ200คู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบ่อสำหรับ